สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์นะคะ วันนี้เด็กๆอยู่บ้านกันนะคะ วันนี้ก็มีพัสดุมาส่งนะคะ ค่ะจากคุณแม่สมฤดีนะคะ ท่านส่งบัวหิมะมาให้นะคะ เดี๋ยวจะลองให้เด็กๆเขากินดูนะคะ ว่าเขากินเป็นหรือเปล่านะคะอย่างน้องอมทองนี่กินอะไรที่แบบ ไม่ค่อยได้เลย ไม่ค่อยเป็นเลย <laughs> อะไรก็ไม่ค่อยกินเนาะเดี๋ยวจะลองปอกเปลือกนะคะ แล้วเอามาให้เขาชิมดูนะคะ ว่าจะกินเป็นหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ นี่ก็คือบัวหิมะนะคะ ที่คุณแม่สมฤดีนะคะ ได้ส่งมาให้กับสามทองนะคะ ขอกราบขอบพระคุณคุณแม่สมฤดีเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่เมตตาสามทองนะคะ ลูกใหญ่ ๆ เลยนะคะ เห็นไหมคะ ลูกใหญ่มากนะคะนี่เดี๋ยวแม่ควานจะไปทำความสะอาดปอกเปลือก แล้วก็มาชมนะคะ ว่าเด็กๆเขากินเป็นหรือเปล่าเนาะนะคะ ค่ะอันนี้คือบัวหิมะที่ เราปอกเปลือกทำความสะอาดล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลองเอาไปให้เด็กๆกินดูนะคะ ว่ากินเป็นหรือเปล่าเนาะนะคะ ค่ะนะคะ เดี๋ยวทดสอบกับน้องออมทองก่อนเลยนะคะ ไหนชิมดูนะคะ ว่าจะกินเป็นหรือเปล่า สวัสดีค่ะพี่ควานเอก
สวัสดีครับ
ค่ะนะคะ
นี่นะครับสองลูกครับบนบน
สองลูกกินเป็นหรือเปล่า
สูง
ดูเม้มปากไว้เลย โอ้ยนี่มาทำเป็นเม้มปากไว้อ้วน
สูง มาจากเหนือครับ
นี่มาจากเหนือกินไม่เป็นเหรอ นี่โอ้ยไหนไหนไหน เป็นหรือเปล่า ไหน ได้ไหมอ้าว อ้าวอ้วนบอกอร่อย อร่อยไหม เอ้า โอ้
กินครับไม่เหลือครับ
กินอยู่ค่ะ กินอยู่ค่ะ โอ้ยตอนแรกทำเป็นเม้มปากไว้ โอ้ยกินอยู่ นี
ธรรมดาครับผู้บ่าวทางเห่นือ
ผู้บ่าวเหนือกินอะไรไม่เป็น <laughs> กินอะไรไม่เป็นนะคะ โอ้ยกินเป็นอยู่ชอบไหมอร่อยไหมครับ
ครับผม
อร่อยไหม ค่ะ ขอบคุณคุณแม่สมฤดีนะคะ
ครับผมลูก
นี่เหมือนอยากได้อีกเลย อยากได้อีกเลยอ่ะไหนเอาอีกลูกหนึ่งเอาลูกเล็กนี่ ไหนอีกลูกหนึ่งขอบคุณครับก่อนขอบคุณคุณแม่สมฤดีครับขอให้คุณแม่สมฤดีมีความสุขมากๆนะครับ
บนทุกคนครับผมครับลูก ครับผม บน
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยเงินทองนะคะ ขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไปเลยนะคะ ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ที่เมตตาสามทองนะคะ โอ้ยมีแก้มย่าด้วย โอ้ยอ้วนชอบอ้วนชอบอร่อยอร่อยนะคะ โอ้
เออ
ขออีก ขออีกเหรอ
นี่นี่
อันนี้ให้พี่ใบทองลูกอันนั้นย่าไม่โยนไม่โยน
นี่ย่าย่าย่า
อันนี้ให้พี่ใบทองครับ พอแล้วครับ ของมีน้อยแบ่งๆกันเหลือพี่ดาวอีก
ผม
เหลือพี่ดาวอีกครับ นี่ ชอบชอบติดใจติดใจค่ะโอ้ยอ้วนชอบอ้วนชอบแม้กินเป็นนะคะ
เหมือนจะชอบ นะ
อันนี้อร่อยเนาะนะคะ กินเป็นทีนมก็ไม่กินข้าวหลามก็ไม่กินเนาะบัวหิมะกินเป็นโอ้ยไฮโซนี่ ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่เอามาให้เด็กๆเขากินเนาะนะคะ แล้วก็พ่อควานแม่ควานนี่ก็ไม่เคยกินเลยนะคะ แล้วก็คุณแม่ก็ได้บอกว่าให้น้องช้างด้วย ให้คนด้วยคนก็กินได้นะคะ อร่อยเหมือนกันนะคะ อร่อยเหมือนกันพี่ควานดู confirm แล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูพี่ใบทองกันบ้างนะคะ ว่ากินเป็นหรือเปล่าเนาะ ค่ะนะคะ มาดูพี่ใบทองบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ มาดูพี่ใบทองบ้าง อันนี้บัวหิมะนะคะ ไหนพี่ใบทองจะกินหรือเปล่า
สูงบน สูง
โอ้โห ไหนแบบให้ลองแบบจับงวงเองดิ โอ้ยขออีกขออีก <laughs> ของชอบอร่อยอร่อย
ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับก่อน
ครับผม สวัสดีครับสวย สวัสดีสวยเด้อ นี่บนสูง ครับผม ย่อสวยสวัสดีสวย
<laughs> ดูบัวหิมะติดปาก <laughs> ค่ะ ของชอบของชอบโอ้เสียงเคี้ยว
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอกราบขอบพระคุณคุณแม่สมฤดีนะคะ ที่เมตตาสามทองนะคะ เหลือพี่ดาวอีกเชือกนึงเนาะนะคะ พี่ดาวอีกเชือกนึงว่าพี่ดาวกิน ได้หรือเปล่ากินเป็นหรือเปล่า แต่แม่ควานว่าเด็กๆคงจะชอบนะคะ ชอบเนาะนะคะ <laughs> นี่ดูเหมือนมีความสุขเลย แก้มย่าด้วยนะคะ ขอกราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ขานะคะ ที่เมตตาสามทองนะคะ ค่ะนะคะ คิวต่อไปก็พี่ดาวเนาะเดี๋ยวเราพี่ดาวอาบน้ำเสร็จก่อนนะคะ มาดูกันว่าพี่ดาวจะกินเป็นหรือเปล่านะคะ ให้พี่ดาวอาบน้ำก่อนนะคะ อาบน้ำล้างตัวให้สะอาดสะอ้านก่อน เนาะ ปากเคี้ยวอะไรอยู่พี่ดาว กินอะไรอยู่ครับ ตอนนี้พี่ดาวอ้วนมากนะคะพ่อพ่อแม่จ๋าดูนะคะ อ้วนมากๆเลย <laughs> อาบน้ำให้นะคะ อาบน้ำ งาเริ่มแหลมมากแล้วนะคะพี่ดาว โหท้องเบลเลอร์ อย่าพึ่งครับ อย่าพึ่งเขาอาบยังไม่เสร็จเลย จะรีบลุกไปไหน ฮะ รีบลุกไปไหน พี่หมาน้อยอาบให้ยังไม่เสร็จเลย พอตัวเปียกๆนะคะ ไม่ได้ขัดแปรงนะคะ
หมุนหมุนหมุนไป
อ้าว
ปิดไว้ ถอย หมุนไป เฮ้ย หมุนไว้ ถอยหมุนไป เอา
<laughs>
ถอยหมุนไป ไปได้เหรอ
อันนี้ก็เป็นการออกกำลังกายของควานด้วยนะคะ
หมุน
<laughs> อาบน้ำให้น้องเนาะนะคะ
ถอยหมุนไป
ถือว่าออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะคะ
ไปเรือ ถอย เป็น เอา
อย่าพึ่
ไปได้ไปได้
ง จะไปไหน เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ ไหนไหนไหน มาให้กินของอร่อยกินเป็นไหม
ดีครับกันแล้ว
สวัสดีครับก่อนเร
ครับผมสวย็
ว
ครับ
ค่ะ ไหนลองก่อน ลองก่อน เดี๋ยวเอาแม่ปอนก็ได้ กินเป็นไหม ดมดมดม ดมก่อน ดมก่อน มันคืออะไร โอ้ กินอยู่นะคะ กินอยู่ โอ้ โอ้ย ฟังเสียง ฟังเสียง ขออีก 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 กินเป็นอยู่นะคะ นี่ ขอบคุณนะคะ ขอกราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่สมฤดีนะคะ
ครับผม
ค่ะ ที่เมตตาสามทอง ส่งบัวหิมะนะคะ หวานหวานอร่อยอร่อยมาให้สามทองเนาะ เฮ้ย confirm จากพี่ดาวเลย โอ้ ดูขออีกดูขออีก
ขอบคุณครับเด้อ ครับผมน้อย
<laughs> หมดแล้วลูก หมดแล้วครับ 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 มันหมดแล้ว แบ่งกันกิน แบ่งกันกินครับ ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณแม่สมฤดีนะคะ
ขอบคุณครับเด้อครับผม
ขอให้คุณแม่สมฤดีมีความสุขมากๆนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยเงินทองนะคะ ก็ขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไปเลยนะคะ โอ้ มันหมดแล้วลูก หมดแล้วครับ เดี๋ยวไปกินหญ้านะคะ กินใบไม้ต่อในป่าเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ นะคะขอบคุณนะคะ
บนสูง
โอ้ย ดูพุงดูพุงดูพุงขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวยๆครับผม
ค่ะ โอ้ย หมดแล้วลูกโบเบ หมดแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ